สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมช่วงบ่ายเนาะบ่าย2โมงตอนนี้บ่าย2โมง28นาทีนะอัปเดตล่าสุดนะรัฐบาลหรือว่าไอศูนย์เขาเรียกว่าศูนย์อะไรนะศูนย์ศบคนะควบคุมโควิดอะไรเงี้ยของรัฐบาลนะ ก็ พูดถึงการในเรื่องของกีฬาเนาะในเรื่องของการเปิดนะครับผมเขาเรียกว่า แฟนบอลก็ได้เฮนะศบคนะก็ได้เขาเรียกว่าไฟเขียวไทยลีกจัดแข่งแบบมีผู้ชมระยองเป็นที่แรกนะครับมีรายละเอียดเป็นมาอย่างไรนะท่านผู้ชมครับแฟนบอลไทยได้รับข่าวดีเมื่อศบคประกาศจัดแข่งขันฟุตบอลแบบมีผู้ชมในสนามที่ระยองเป็นที่แรกนะครับนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินนะก็เป็นโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์ การแพร่ระบาดโควิด -19 หรือว่าศบคนะนั่นเองนะครับผมก็เปิดเผยว่าจะมีการจัดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก 2020-2021 โดยมีผู้ชมในสนามแบบ New Normal New Normal แบบ New Normal คือ New Normal อะไร มันเป็นยังไงวะ เป็นครั้งแรกที่จังหวัดระยองนะฮะก่อนหน้านี้จังหวัดระยองกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงติดเชื้อนะครับหลังพบฐานอียิปต์ติดเชื้อโควิด -19 อย่างไรก็ตามนะครับจากการ ตรวจสอบหาเชื้อไวรัสนะครับไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมทางศบคนะครับจึงเดินหน้าเพื่อความ เชื่อมั่นนะครับโดย เดิมนะครับการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกจะลงเตะแบบปิดนะครับแต่ล่าสุดได้ประกาศให้จังหวัดระยองสามารถจัดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกแบบมีผู้ชมในสนามได้เป็นที่แรกของประเทศไทย อันนี้ประมาณ ที่เขาด่าๆกันนี่เรื่องประมาณว่าที่ระยองอ่ะที่แบบว่ามีดราม่าที่ระยองกันนะครับผมอันนี้คือประมาณว่าเฮ้ย จะกบข่าวอะไรเงี้ยอันนั้นถ้าเราคิดแบบว่าแง่ร้ายนะนะแต่ถ้าคิดในแง่อีกแง่นึงอ่ะมันก็ดีแต่เฮ้ยไปเปิดทำไมต้องไปที่ระยองด้วยใช่ไหมมันต้องมีอะไร something สำหรับรัฐบาลสิใช่ไหม นะก็ผมว่ามันก็สุ่มเสี่ยงอยู่ จะไปแบบว่าเฮ้ยเรากล้าเดี๋ยวก็ตัดกาดตกอย่างนะ <laughs> กาดตกนี่โดนสอยโดนประชาชนด่ายับอีกนะนะฮะ ทั้งนี้ในส่วนของรายละเอียดของหลักปฏิบัติจะเป็นอย่างไรจะมีการประกาศให้ทราบอีกครั้งนะครับส่วนทางสโมสรระยอง FC ยังคงลองฝึกซ้อมต่อเนื่องตลอดช่วงที่ผ่านมาเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนกลับมาแข่งขันใหม่อีกครั้งนั่นเองนะครับก็ต้องดูสถานการณ์ว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมอะไรไหมที่ระยองเนาะเดี๋ยวดู14วันเนี้ยรู้ละนะ14วันก็รู้ละว่าถ้าผ่านไปได้ผ่านพ้นไปได้จังหวัดระยองไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มก็ถือว่าคลี่คลายพอสมควรนั่นเองเนาะ แล้วก็อีกประเด็นนะก็เขา มันมีอยู่2ข่าวแต่ผมเอามารวมกันเลยนะก็กักตัวตามมาตรฐานศบคนะครับเปิดแข้งต่างชาติบุรีรัมย์บินเครื่องส่วนตัว นะเป็นมาอย่างไรนะนายแพทย์ทวีสินนะครับเปิดตัวนักเตะใหม่ บุรีรัมย์เรียบร้อยโครแอต1เซิร์ฟ2ครับบินเครื่องส่วนตัวมาไทยนะ นายแพทย์ทวีสินเปิดตัวนักเตะใหม่บุรีรัมย์อันนี้ผมอ่านเนื้อข่าวงงเลยว่ะ <laughs> มันว่าไงนะนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศบคนะครับเปิดเผยผู้เล่นต่างชาติรายใหม่ทั้ง3คนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอ๋อหมายถึงว่าเขาพูดถึงว่านักเตะต่างชาติของบุรีรัมย์ อันนี้รัฐบาลมาเปิดตัวเองเลย เพิ่งมีเพิ่งเคยรู้เนี่ย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะก็เปิดตัวให้รัฐบาลเปิดตัวให้นะ <laughs> 3บุรีรัมย์3นักเตะบุรีรัมย์นะครับเป็นที่เรียบร้อยครับโดยรายงานว่าเตรียมบินเข้าประเทศไทยด้วยเครื่องบินส่วนตัว วันที่ 19 กรกฎาคมนี้นะฮะช่วงหนึ่งของการแถลงข่าวจากนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศบคก็ได้เปิดเผยว่ามีผู้เล่นของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทั้งหมด 3 รายที่เตรียม เดินทางเข้าประเทศไทยนะครับในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้แบ่งเป็นชาวโครเอเชีย 1 รายและเซอร์เบีย 2 รายนะครับซึ่งทั้งหมดจะเดินทางด้วยเครื่องบินส่วนตัวนะครับโดยหนึ่งในนั้นคือ เรนาโต เคริชนะครับผมกองหลังชาวโครเอเชียที่ได้รับการยืนยันคว้าตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งนี้ผู้เล่นต่างชาติรายใหม่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทั้งหมดจะ ต้องลงเครื่องที่ท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด -19 และหากไม่พบเชื้อสามารถเดินทางต่อไปยังจังหวัดบุรีรัมย์ได้ทันทีและเข้ารับการกักตัวเป็นเวลา 14 วันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ไม่ได้เป็น VIP ครับอันนี้ทางสัมภาษณ์ของทางด้านนายแพทย์ทวีสินนะที่เป็น หัวหน้าศูนย์นะหัวหน้าศูนย์ศบคนะครับบอกว่าไม่ใช่เป็น VIP ครับนะครับทุกอย่าง เข้ามาตามการขออนุญาตและเรารับทราบเส้นทางทั้งหมดผมได้ข้อมูลนะครับก็คือว่ามาด้วยเครื่องบินส่วนตัวทั้งหมดเป็นนักฟุตบอลทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นชาวโครเอเชีย1รายเซอร์เบีย2รายนะฮะมาจากกรุงเบลเกรดนะครับ ประเทศเซอร์เบีย ด้วยเครื่องบินส่วนตัวแล้วมาลงที่ท่าอากาศยานดอนเมืองเข้ามาวันที่ 19 กรกฎาคมซึ่งมีระบบการคัดกรองควบคุมโรคถ้าผลเป็นลบ ก็บินต่อไปลงที่ท่าอากาศยานบุรีรัมย์เลยนะครับถึงที่บุรีรัมย์นะถึงที่บุรีรัมย์ก็ดำเนินการกักตัวถ้าติด ก็ทำการรักษาครับนายแพทย์ทวีสินนะครับศูนย์ศบคก็ได้กล่าวไว้นะ อันนี้เป็นการเปิดตัว เป็นการอะไรนะให้รัฐบาลเปิดตัว <laughs> รัฐบาลเปิดตัวนักเตะบุรีรัมย์แปลกดีแปลกดีอ๋อมันเชื่อมโยงกันไง มันมีประเด็นเชื่อมโยงกันไงก็เกี่ยวกับการตรวจคนเข้าเมืองคัดกรองเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับผมอ่ะก็เป็นจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายอะไรยังไงก็ไม่รู้นะสำหรับอ๋อถ้ามันเปิดลีก12 กันยาใช่ไหมก็ มันก็อยู่ในระยะเฝ้าระวังได้อยู่ ถ้าจังหวัดผมก็ภาวนาให้คนจังหวัดระยองปลอดภัยจากโควิดเนาะ ถ้าปลอดภัยก็สามารถจัดได้นะจัดได้นะอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็มีปัญหาอะไรอย่างนี้แหละถ้าเราจะเร่งให้จัด เร็วขึ้นมันก็จะเนี่ยแหละมันก็มีความเสี่ยงเรื่องว่าเอ้ยเนี่ยไปจัดที่ระยองไปเปิด แข่ง ปฐมบทที่ระยองอะไรเงี้ยแข่งขันที่ระยองเป็นทีมแรกอะไรเงี้ยนะ ถ้าเว้นช่วงไปหน่อยมันก็จะดีหน่อยในเรื่องของอะไรนะเรื่อง เฝ้าระวัง 14 วันด้วยนะว่าจะมีผู้แพร่เชื้อหรือว่าเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันเนี้ยมันก็ นักเตะต่างชาติไอ้วางแผนการทยอยกลับมาอะไรเงี้ยมันจะไม่ฉุกละหุกเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคครับก็ขอลาท่านผู้ชมกันครับสวัสดีครับ